อนุโมทนาบุญกับพระ นัทอะไรนะณัฐวัฒน์นี่
ธนวัฒน์ครับ
พระณัฐวัฒน์ฉายา
กิติสัมปันโน
กิติสัมปันโน แล้วก็พระเคนก็คือพระอาทิตย์ฉายา
ธีระจิตโต
ธีระจิตโต นะครับได้มาทำความสะอาด โรงอุโบสถหลังเก่าหรือว่าวิหารวัดหนองหัวฟาน เป็นองค์พระ ก็ได้ทำความสะอาด เช็ดปัดกวาดถูสิ่งปฏิกูลออกจากองค์พระ ขอบุญกุศลอนุโมทนาบุญร่วมกันบุญกุศลให้มี ความจำเริญ จำเริญในการศึกษาจำเริญในการประกอบสัมมาอาชีพ มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ด้วยกันเด้อสำเร็จตามความปรารถนา อันนี้ก็ภายในอุโบสถหลังเก่าวัดหนองหัวฟานหรือวิหารวัดหนองหัวฟาน ประดิษฐ์องค์พระพุทธเมตตาจนมงคลหนองหัวฟานให้เป็นที่สักการะบูชา อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกันสาธุสาธุสาธุวันนี้ก็วันที่1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 โชคดีมีชัย